ส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรมากขึ้น ผมก็ลองลงสมัคร ตำแหน่งอื่นขึ้นมาด้วยครับ
เข้าใจว่าตอนที่เป็นประธานตอนได้รับ เราจะต้องหยุดการเรียนเป็น1 ปีเต็มๆนี่
ใช่ครับ
แสดงว่ายอมแลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือ จะมีการเลือกตั้งทั้งหมด 3 ครั้งต่อปี คือคณะกรรมการและก็ประธานเนี่ยจะเปลี่ยนทุกเทอม
ค่ะ
แต่ที่อังกฤษระบบอังกฤษคือมีทั้งหมด 3 เทอม เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนที่ผมได้เป็นประธาน ผมก็เลยต้องหยุดเรียนเทอมนั้น แต่เหมือนกับระบบอังกฤษคือว่าถ้าหยุดเรียนไปเทอมหนึ่งเขาให้หยุดเรียนทั้งปีเพราะมันจะได้ลงตัวง่ายกว่าเวลาทำคอร์สอะไรต่างๆ เวลาจัดห้องเรียนนะครับ ผมก็เลยหยุดมาปีหนึ่งแล้วครับ
ทำอย่างนี้ฝึกจะเป็นนักการเมืองหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวครับ ผมคิดว่าไม่เกี่ยวกับว่า จะเป็นนักการเมืองหรือเป็นนักการเมืองแน่นอนว่าที่ Oxford Union ดังอีกอย่างหนึ่งคือว่า อดีตประธานหลายคนได้เติบโตขึ้นมาเป็นนักการเมืองที่ดัง แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น ประสบการณ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายอาชีพครับไม่ได้เกี่ยวกับนักการเมืองอย่างเดียวครับ
คือมี ทักษะในการที่จะติดต่อประสานพูดคุยกับคนนะคะแล้วก็รับฟังความเห็นของคนอื่นนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือการโต้วาทีเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากครับ ผมคิดว่าสองด้านอย่างแรกก็คือสำหรับคนที่เข้าร่วม
ค่ะ
เพราะว่ามันจะให้ความมั่นใจ ในตัวของตัวเอง คือผมมั่นใจครับว่าวัยรุ่นหลายคนไม่ว่าประเทศอังกฤษหรือประเทศไทยก็ตาม
ค่ะ
หลายคนมีความคิดดีๆอยู่มากในหัว แต่อาจจะไม่กล้าออกมาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นการที่ไปร่วมการโต้วาทีเนี่ยทำให้คุณ
ค่ะ
มี ความมั่นใจตัวเองมากขึ้นจะอยากแบ่งปันนั้นออกมา ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่มีค่ากับคนที่ฟังอยู่ อันนั้นคือประโยชน์ของคนที่เข้าร่วม เวทีโต้วาทีนะครับ ส่วนประโยชน์ที่ 2 ก็คือคนที่ฟัง
ค่ะ
คนที่ฟังเนี่ยถึงแม้อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้ไปแบ่งปันความคิดของตัวเอง แต่พอได้ฟังมุมมองหลายๆมุมมอง ก็อาจจะเริ่มคิดเริ่มท้าทายความคิดที่ตัวเองเคยมีอยู่ว่าเนี่ยความคิดที่ตัวเองเคยมีอยู่เนี่ยมันถูกหรือมันผิดยังไง
ค่ะ
แล้วก็สามารถปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องได้
แปลว่าฝึกความอดทนในการฟังความเห็นของคนอื่น
ใช่ครับ คือได้ฝึกฟังแล้วก็ได้ฝึกคิดนะครับ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นข่าวใหญ่ใน BBC นะฮะ
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็ไปค้นมาเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยไอติมเป็นประธานของ Oxford Union พอดีแล้วก็มีการเชิญโรบินสันมานะคะซึ่งในอังกฤษเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่า ถูกต่อต้านพอสมควรเพราะว่าเป็นคนที่ก่อตั้งกลุ่มองค์กรที่ต่อต้านมุสลิมใช่ไหมแล้วก็ออกฟอร์ดเนี่ยเชิญมาปรากฏว่าไอติมไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
cancel เขานะคะไปยกเลิกการมาพูดของเขาอันนี้ถือว่าเป็นการที่ไม่ยอมรับการฟังความเห็นที่ต่างกันด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ค่ะ
คือทอมมี่โรบินสันเนี่ยเป็นหัวหน้าของกลุ่มอิทธิพลทางการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ประเทศอังกฤษชื่อว่า English Defence League
ค่ะ
ซึ่งมีสมาชิกประมาณ 20,000ถึง30,000 คน ซึ่งปีที่แล้วนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาสูงมาก นโยบายอย่างที่ คุณอากล่าวก็คือว่าเขาต่อต้านคนมุสลิมแต่เขาใช้ความคิดที่ว่าคนอังกฤษควรจะภูมิใจกับการเป็นคนอังกฤษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะ ลดจำนวนคนมุสลิมหรือคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานและเรียนในประเทศอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับเป็นความคิดที่ผมเองก็ต่อต้าน และเป็นความคิดที่หลายคนก็ต่อต้านมาก
คือเราก็ไม่เห็นด้วยกับเขา
ไม่เห็นด้วยครับคือแต่ว่าพอมีการจัดงานโต้วาทีขึ้นมา ผมมี จัดงานโต้วาทีนั้น motion หรือว่าญัตติก็คือว่าภาษาอังกฤษคือ "This house is proud to be patriotic"
ค่ะ
หรือว่าภาษาไทยคือว่าสภานี้ภูมิใจที่เป็นคนรักชาติ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับองค์กร English Defence League มาก เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานผมในคณะกรรมการผมที่กำลังจัด งานตัวนี้อยู่นะครับ ก็เลยเชิญชวนทอมมี่โรบินสันให้มาเป็นหนึ่งในวิทยากร 8 คน
ค่ะ
ในการโต้วาทีครั้งนั้น ซึ่ง ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ต่อต้าน เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดของทอมมี่โรบินสันซึ่งผมก็เข้าใจอะครับ
ค่ะ
ก็เลยตอนแรกผมก็อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างยากนิดนึงว่าเราจะ ดำเนินการต่อหรือไม่หรือเราควรจะหยุด
อ่า
ผมก็เลยออกมาแถลงข่าวว่าเราจะดำเนินการต่อ แล้วผมก็ออกมาป้องกันเพื่อนร่วมงานผมที่เป็นคนเชิญชวนทอมมี่โรบินสันมา
ค่ะ
ถามว่าทำไมผมถึงทำอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยกับทอมมี่โรบินสันผมก็เป็นคนต่างชาติที่เรียนอยู่ประเทศ
คือไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดสุดโต่งแบบนั้นใช่ไหมฮะค่ะ
ไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงครับใช่ครับไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นด้วยคือหลักการ เสรีภาพทางการพูดครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณอยากให้คนในประเทศอังกฤษ หรือคนในโลกเห็นว่าทอมมี่โรบินสันผิด ความคิดของเขาผิดเนี่ยวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือให้เขาออกมาแสดงความคิดเห็นเขา และเราตอบโต้ด้วยความคิดเห็นของเรา ความคิดเห็นของนักวิชาการที่ต่อต้านเขา ให้โลกได้รู้ว่าทำไม ความคิดของเขาถึงผิด ไม่ใช่เราไม่ควรจะมาปิดกันไม่ให้เขาพูด แต่เราควรจะแสดงให้เห็นว่าทำไมความคิดของเขาเป็นความคิดที่ไม่มีเหตุผล และจะสามารถก่อความแบ่งแยกระหว่าง ในสังคมประเทศอังกฤษได้ครับ
เราอยากเห็นแบบนี้ในบรรยากาศเมืองไทยบ้างไหมคะ
ก็ผมก็เป็นคนเชื่อมั่นในคุณค่าของเสรีภาพทางการพูด ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ประเทศชาติ หรือว่าสังคมไหนเป็นประชาธิปไตยได้ ถามว่าทำไม ผมถึงเห็นด้วยกับเสรีภาพการพูด ผมคิดว่า อย่างที่ผมบอกครับ สมมุติว่ามีคนหนึ่งที่ผมคิดว่าความคิดของเขาเป็นความคิดที่ผิด
อืม
ถามว่าผมอยากให้ประเทศชาติรู้ได้ไงว่าความคิดของเขาผิด ผมควรจะไปปิดกั้นเขาไหมไม่ให้เขาพูดเลย ไปปิดปากเขาหรือว่าไปทำอะไรไม่ให้เขาพูด ห้ามให้เขาพูดออกกฎหมายไม่ให้เขาพูดเพราะว่านั้นเป็นอะไรที่ไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีคุณธรรมครับ ผมคิดว่ามันสำคัญกว่าคือให้เขาพูด
แต่ถ้าพูดออกมาแล้วอาจจะเป็นการ
แล้วเราควรแสดง
ออกมาแบบไม่มีเหตุผลด่าทอพูดจาหยาบคายนี่ถือเป็นเสรีภาพของการพูดเลยป่ะคะ
แน่นอนครับว่าทุก เสรีภาพทุกอย่างหรือว่า rights
สิทธิ
สิทธิหรือว่าสิทธิทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีข้อจำกัดอยู่แล้ว แน่นอนว่าเสรีภาพในการพูดไม่ได้หมายความว่าคุณพูดอะไรก็ได้เลย แต่หมายความว่าคุณพูดอะไรก็ได้ ยกเว้นมีข้อแม้บางข้อแม้อย่างเช่น
ค่ะ
คุณห้ามพูดอะไรที่ปลุกปั่นความรุนแรง คุณห้ามพูดอะไรที่อาจจะไปเกิดให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น แน่นอนครับทุกเสรีภาพก็ต้องมีข้อจำกัด ก็เหมือนกับเสรีภาพทางการพูด แต่ว่าถามว่า อย่างที่กลับมาเรื่องทอมมี่โรบินสันอยากจะให้คนรู้ได้ไงว่าเขาผิดแทนที่จะไปปิดกั้นไม่ให้เขาพูดเลยอ่ะคุณออกให้เขามาพูดให้เต็มที่เลยแล้วคุณก็ตอบโต้เขาโดยใช้เหตุผลให้แสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงผิด
ค่ะ ฮะ
นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำงานในฐานะของประธาน Oxford Union
ใช่ครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมเรียนรู้เดี๋ยวเล่าเรื่องทอมมี่โรบินสันต่อเพราะยังไม่จบใช่ไหมเพราะว่าในที่สุดถูกยกเลิกถามว่าทำไมถูกยกเลิก
ค่ะ ใช่
พอ2 เดือนผ่านไปแล้วก็งานได้เวลาได้เข้าใกล้กับงานโต้วาทีครั้งนั้นมา ทางด้านหน่วยงานความปลอดภัยขององค์กร Oxford Union ได้เตือนผมว่าเนี่ยอาจจะมีการประท้วงอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น
เป็นข่าวใหญ่มากในอังกฤษนะตอนนั้นค่ะ
ครับอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นกับสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยกับการเชิญชวนทอมมี่โรบินสัน ซึ่ง ผมก็ รู้สึกผิดหวังนิดนึงที่คนไม่เห็นว่าผมไม่ได้สนับสนุนทอมมี่โรบินสันแต่ว่าเราเชิญเข้ามาเพื่อจะให้โต้ตอบให้แสดงให้เห็นว่าเขาผิด แต่หลักการก็คือหลักการนะครับผมก็ยึดมั่นในหลักการจนกระทั่งมันถึงขั้นที่ว่ามันอาจจะก่อความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากจะยึดมั่นกับหลักการต่อไปถ้าเกิดจะมีความเสี่ยงให้คนได้รับบาดเจ็บในที่สุดเพราะว่าเนื่องจากปัญหาความปลอดภัยผมเลยยกเลิกการเข้าร่วมของทอมมี่โรบินสัน
แปลว่าถ้าเกิดเราจะต้องจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดเห็นกับการยุติความรุนแรงเราเลือกที่จะไม่เอาความรุนแรง
ครับในเคสนี้ผมเลือกที่จะยุติความรุนแรงครับผมไม่อยากเห็น นักศึกษาคนไหนได้รับบาดเจ็บเพราะเรื่องนี้ครับ
แล้วก็จะเป็นแบบนั้นในอนาคตถ้าเกิดเราต้องไปทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง
ครับแน่นอนครับผมมั่นใจว่าคนเราควรจะมีหลักการอยู่ ควรจะมีความเชื่ออยู่แต่ว่าก็ควรจะมาดูภาคปฏิบัติด้วยว่ามันจะเกิดผลดีผลเสียในภาคปฏิบัติยังไงบ้างและควรจะไตร่ตรองดู ว่าอันไหนดีว่าตัดสินใจอันไหนดีกว่ากันครับ
ตอนนี้ยังเรียนไม่จบอายุ21ใช่ไหมคะ
21 ครับ
เราก็ต้องกลับไปอังกฤษไปเรียนต่อให้จบ
ครับใช่ครับ
เรียนจบแล้วจะกลับมาไหมคะ
ผมยังไม่แน่ใจครับคือผมเป็นคนเวลาตั้งเป้าหมายไว้อยากจะตั้งเป็นขั้นเป็นตอนก็คือไม่อยากมองไกลเกินไป
ค่ะ
ตอนนี้คือผมกำลังจะเข้าไปเรียนปีสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดซึ่งระบบออกซฟอร์ดเนี่ยคือไม่มีการสอบเก็บคะแนนเลยคือสอบอย่างเดียวคือสอบ
ค่ะ
ปีสุดท้ายจบปีสุดท้ายอย่างเดียว
เครียดแย่เลยฮะ
เพราะฉะนั้นก็เครียดมากครับผมก็เลยตอนนี้ผมเป้าหมายของผมก็คืออยากให้ทำคะแนนให้ดีที่สุดยังไม่อยากคิดเกินไกลเกินไปกว่านั้น
ค่ะ
ถามว่าถ้าในอนาคตอยากจะทำงานที่ไหนประเภทไหนก็ ยังไม่แน่ใจว่าอยากจะทำสาขาอาชีพอะไรครับแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมอยากกลับมาทำงานที่เมืองไทยเพราะผมอยากเอาความรู้ที่ผมได้มาจากประเทศอังกฤษประสบการณ์ที่ผมได้มาจาก
ค่ะ
Oxford Union ก็ตามหรือว่า ด้านอื่นในชีวิตผมที่อังกฤษก็ตามอยากเอากลับมาประเทศ กลับมาพัฒนาประเทศไทยของเราครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นทางสาขาอาชีพไหน
อาจจะเป็นการเมืองก็ได้
ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกครับแต่ผมคิดว่า คนเราสามารถพัฒนาประเทศได้โดยไม่ได้ผ่านการเมืองอย่างเดียว
มีคนบอกว่าไอติมเนี่ยเหมือนคุณอภิสิทธิ์มาก
ครับ ก็ถามว่าคิดยังไงก็เข้าใจครับว่าทำไมคนถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่า ประวัติการศึกษาค่อนข้างคล้ายกันแต่ผมก็อยากให้คน ลอง ก้าว ถอยหลังมาก้าวหนึ่งแล้วก็ตัดสินการกระทำของผม โดยตัดสินคุณค่าของผมจากการกระทำของผมเองไม่ใช่ว่าผมเกี่ยวข้องกับผมมาจากครอบครัวไหนนะผมเป็นใครอะครับ
ค่ะ
เพราะเวลาผมอ่านในโซเชียลมีเดียเวลาคนแสดงให้เห็นผมก็ ขอบคุณมากนะครับคนที่ชื่นชมผมเพราะว่าอาจจะคิดว่าผมทำงานหนักบ้างอาจจะคิดว่าผมมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้ที่ดีๆบ้างแต่คำชื่นชมบางอันที่ผมรู้สึกค่อนข้างอึดอัดนิดนึงไม่ค่อยสบายใจนิดนึงคือหลายคนชอบมาชื่นชมผมเพราะว่าชื่นชมคุณน้าของผม ซึ่งแน่นอนครับผมก็เคารพสิ่งที่คุณน้าผมทำบางเรื่องนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าเราไม่ควรมาชื่นชมคน หรือว่าด่าว่าคน จากว่าเขามาจากครอบครัวไหน การ เวลาตัดสิน คือความดีความไม่ดีของคนครับควรจะตัดสินกันด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยตระกูล เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเริ่มตัดสินคุณค่าของคนด้วยตระกูลเนี่ยคุณจะเริ่มปิดกั้นความเคลื่อนไหวทางสังคม ซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมต้องการเห็นประเทศไทยเป็นนะครับ
ความฝันของไอติมคืออะไรคะมาจากตระกูลที่ดีมีการศึกษาที่หลายคนก็บอกว่ามีโอกาสที่น้อยคนเนี่ยจะ ได้ไป ความฝันอยากเห็นตัวเองอยู่ที่ไหนคะ
ครับผมก็อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนตั้งเป้าหมายผมทีละขั้นทีละตอนจริงๆครับคือยังไม่อยากคิดไกลไปถึงขนาดนั้นว่าความฝันในอนาคตจะทำยังไงแต่อย่างที่บอกก็คือในที่สุดอยาก
ค่ะ
หาวิธีที่จะสืบทอดความรู้ของผมที่ได้เรียนรู้จากประเทศอังกฤษมาพัฒนา
เรียนวิชาปรัชญาการเมืองใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับมาพัฒนาประเทศไทยในทางใดทางหนึ่งนะครับ
มีแฟนหรือยังคะเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ถามนะแต่สาวๆนี่ลุ้นให้ถามจริงๆ
ครับคือ
ไม่ตอบก็ได้นะคะ
คือผมอยากมีความเป็นส่วนตัวอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็เลยไม่อยากตอบแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ตอบนี่คือมีหรือไม่มีนะครับคือไม่อยาก
ค่ะ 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 ค่ะเข้าใจค่ะที่เราจะไม่ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวแต่ว่าในโซเชียลมีเดียนี่มีการถามกันเยอะมากซึ่งก็
เปิดเผยความส่วนตัวจริงๆ ครับ
เป็นกระแสที่หลายคนพูดอยู่สุดท้ายนี้ คุณไอติมต้องกลับไปอังกฤษในช่วงเดือน
ครับไปเรียนปีสุดท้ายในตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปครับ
ค่ะช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะเวลาว่าง
ครับช่วงนี้ผมก็มีเวลาว่าง พอสมควรนะครับช่วงนี้ผมก็ช่วย สอนหนังสือ
ค่ะ
กับเด็กที่เรียนในระบบอังกฤษอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ผมสามารถ สืบทอดความรู้ที่ผมเรียนรู้มาได้ตอนที่ผมสมัครเข้ามหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดหรือตอนที่ผมสมัครเข้าโรงเรียนอีตัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็อยากสืบทอดนั้นไปให้กับเด็กที่มีความฝันเหมือนผม
ค่ะ แต่ที่แปลกมากที่เมื่อกี้เราได้คุยก่อนเข้ารายการคือกลับมาบ้านครั้งนี้เนี่ยไอติมมีโอกาสได้อยู่เมืองไทยนานกว่าครั้งอื่นๆที่เคยเป็นมาแล้วก็มีความผูกพันกับบ้านเรามากขึ้นใช่ไหมคะ
ผมก็เลยมาทำอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับคือผมไปเรียน
ค่ะ
โรงเรียนที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่อายุ13ขวบครับผมกลับเมืองไทยทีไรก็คือแค่ตอนปิดเทอม
อืม
พอเปิดเทอมปั๊บผมก็ต้องกลับไปเพราะฉะนั้นผมอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยเกิน
ค่ะ
ไม่เคยเกินติดกัน 3 เดือน
ค่ะ
แต่คราวนี้ผมอาจจะอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับประเทศไทยมากขึ้น ได้เรียนรู้ภาษาไทย ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยอะไรมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้าง มีความสุขอยู่ตอนนี้
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้เกียรติในรายการของเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
และทั้งหมดก็คือ กรุณา Talk to me ในวันนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 23 นาฬิกาจนถึง 23:30 น.นะคะวันนี้ดิฉันกรุณาบัวคำจะได้คุณภริศลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้ง